ครับผมดรสันติภาพเตชวนิชนะครับ บัญชีสองห้าศูนย์แปด ตอนที่ ประกาศผลแล้ว ผมได้ เรียนคณะพาณิชย์บัญชีเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นเกียรติภูมิกับตัวผมกับครอบครัวนะครับ ก็ เราเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะบัญชีเนี่ยปีแรกก็เป็นศิลปศาสตร์ แต่ว่าการใช้ชีวิตของนักศึกษานั้น ต้องบอกว่าเป็นการใช้ชีวิตที่ อิสระนะครับทุกอย่างเนี่ย ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง มหาวิทยาลัยก็มีตารางการสอนการเรียนการสอนเนี่ย แล้วก็ คุณจะมาเรียนหรือไม่มาเรียน ก็ไม่ได้ว่าอะไรต้องรับผิดชอบตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ ขัดเกลาให้เรา มีการจัดระเบียบการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยทั้งด้านการเรียน หรือว่าการทำด้านต่างๆเนี่ยก็ทำให้ เราเนี่ยต้องเป็นคนที่ รู้จักจัดเวลา นะครับแล้วก็ ทำการต่างๆเนี่ยต้อง ต้องทำโดยคิด คิดให้ดีแล้วยิ่งมาเรียนทางด้านของบัญชีแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันต้องสมดุลนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ขัดเกลาให้เราเนี่ย ทำอะไรทุกอย่างเนี่ยให้เป็นระเบียบ นะครับแล้วก็มีการคิดกันอย่างรอบคอบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า บัญชีเนี่ย ทำให้ คนทำบัญชีคนเรียนบัญชี เรียนการเงินอะไรพวกนี้ ต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรง เรียนนี่คือสิ่งที่ เราได้จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในการที่เข้าเรียน คณะบัญชีในในขณะนั้นครับ คือธรรมศาสตร์เนี่ย สอนให้เรารักประชาชน แล้วก็การที่เราเป็นลูกแม่โดม แล้วก็เรา นะฮะยึดถือปรัชญา ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็ รักในจิตวิญญาณของการเป็นธรรมศาสตร์ ก็ทำให้ เราเนี่ยมอง ผลประโยชน์ของสังคมของประเทศชาติเป็นหนึ่ง ทำอะไรเนี่ยทุกอย่าง จะต้องถูกต้อง นะครับ แล้วก็ด้วย ที่ผมได้เรียนว่าเพราะว่าสอนให้เราเนี่ยเป็นคนซื่อสัตย์ ซื่อตรง เพราะฉะนั้น ถ้าเราทำอะไรทุกอย่างเนี่ยเห็นแก่ ผลประโยชน์ของสังคม ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ มันก็จะทำให้ เราเนี่ย พร้อมที่จะทำงานเพื่อประโยชน์ของสังคม แม้ว่าเราไม่ได้อยู่ในจุดจุด ที่เป็นหน้าที่รับผิดชอบของเรา แต่ว่าเห็นอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับสังคม เราก็จะทำโดยไม่รีรอนะครับ